เพราะว่าหัวใจของอาหารจีนคือไฟและน้ำมัน ไฟพอดีน้ำมันพอดีอาหารออกมาดี คือกอล์ฟอ่ะมันได้เรื่องของวินัยพอเรามาเป็นทำอาหารอ่ะเราก็เหมือนเริ่มต้นใหม่ใช่ไหมเราก็แค่เอาสิ่งที่เราเคยทำอยู่แล้วเราทำเป็นอยู่แล้วอ่ะเรารู้ว่าต้องทำยังไงการฝึกซ้อมระเบียบวินัยในการฝึกซ้อมอะไรเงี้ยความขยันเราแค่เอามันมาใส่ในอาหารอ่ะ
หมูแดงที่เข้มข้นที่สุด หมูกรอบที่กรอบที่สุดนะคะ และตอนนี้มันก็มาอยู่ตรงหน้านุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตอนนี้นะคะนุ่นอยู่ที่ร้าน The Moon Cuisine ค่ะ เป็นร้านอาหารจีนย่านทองหล่อนะคะ และเรื่องราวของร้าน The Moon Cuisine นะคะ ค่อนข้างน่าสนใจมากเชฟนะคะ เคยเป็นด้านโปรกอล์ฟมาก่อน และจากโปรกอล์ฟมาเป็นเชฟได้ยังไง เดี๋ยวนุ่นจะพาไปติดตามชีวิตของเชฟกันค่ะ จากเมนูเมื่อครู่นี้นะคะนุ่นจะพาไปบุกครัวของร้านอาหารเหลาตามสั่งนะคะ ซึ่งเชฟปิ่นนะคะ เป็นคนที่ทำอาหารจานเมื่อครู่นี้เอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมเชฟปิ่นครับเจ้าของร้าน The Moon Cuisine ครับเป็นร้านอาหารจีนครับสไตล์ฮ่องกงมีทั้งเป็นแบบสตรีท Food ด้วยแล้วก็ top ขึ้นมาหน่อย The Moon เนี่ยจริงๆมันเริ่มต้นจากข้าวเหนียวมูนครับคือมันไม่เกี่ยวอะไรกับพระจันทร์เลยมันคือมูนที่เป็นข้าวเหนียวมูนเพราะว่าครั้งแรกอ่ะเราขายข้าวเหนียวมูนก่อนจัดเป็นเซตเล็กๆเป็นขายออนไลน์เป้าเราอ่ะอยากเปิดร้านอาหารแต่ตอนนั้นเราไม่ได้มีทุนใช่ไหมเราก็เลยเริ่มจากอะไรที่แบบมันใช้ทุนน้อยทุนต่ำคือความตั้งใจแรกเลยครับของร้านเนี่ยผมอยากเปิดร้านแค่แบบข้าวหมูแดงหมูกรอบแต่ว่าด้วยบุญพาวาสนาส่งอ่ะมันก็ขยายกระจายเป็นมีกุ้งมังกรมีอะไรมันไปเรื่อยเปื่อยแล้วฮะ เมื่อก่อนผมเป็นโปรกอล์ฟแข่งขันนะครับเป็นโปรแข่งขันแล้วก็สอนด้วยแล้วทีนี้พอเกิดอาการบาดเจ็บก็เลยมันก็เคว้งเหมือนพระอ่ะพอ บวชตั้งแต่เกิดอ่ะพอสึกปุ๊บอ่ะใช้ชีวิตทางโลกไม่เป็นอันนี้เหมือนกันพอหลังจากเป็นนักกีฬาแล้วพอมันไม่จำเป็นต้องเล่นกีฬาแล้วอ่ะงงไม่รู้จะทำอะไรผมอยากทำอาหารมาตั้งแต่18 19แล้วประมาณเนี้ยจริงๆอยากทำมาตลอดแหละแต่ว่าคือพอเราเป็นโปรกอล์ฟเนี้ยมันต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งมันไม่สามารถเป็นโปรกอล์ฟด้วยเป็นเชฟด้วยเพราะว่ามันใช้เวลาฝึกซ้อมเยอะเหมือนเราตื่น6 โมงเรากลับบ้านทุ่มนึงเราอยู่แต่ในสนามกอล์ฟเนี้ยชีวิตมันหายไปเลยนะหลายปีอะไรเงี้ยแล้วพอบาดเจ็บปุ๊บก็
ดีใจเลย
ดีใจเลยพอ ว่ะชีวิตกูได้เริ่มจริงๆนาทีวะเราชอบนะครับเราสนุกที่จะเล่นแต่เรา ไม่ได้สนุกที่เราจะแข่งขันอีกแล้วอ่ะแต่พอมันแบบได้ทำอาหารมันแบบโหโคตรมัน ความประทับใจถ้าคนรุ่นประมาณผมเนี่ย30เศษๆบวกลบอ่ะคือสมัยตอนเด็กอ่ะทุกๆครั้งที่มีการฉลองว่าแซ่ยิดอาม่าอากงอาอึ้มอาอีต้องไปร้านอาหารจีนแล้วมันเหมือนจะเป็นแบบเป็นโอกาสที่แบบมันแรรี่มากๆที่จะได้กินใช่ไหมมันจะกินเฉพาะวันเกิดก็เริ่มรู้สึกแบบ แม่งทำไมมันห่างตัวกูจังวะมันแบบกูจะเดินเข้าไปกินไม่ได้เหรอวะคือต้องรอวันเกิดถึงจะได้กินเราก็เลยแบบประทับใจมีความประทับใจว่ามันโคตรอร่อยเลยมันเป็นอาหารที่แบบอร่อย ชิบหายชิบโหงเลยอะไรเงี้ย
เราเริ่มเรียนอาหารได้ยังไงอะคะถ้าแบบไม่ได้เรียนจากที่บ้านอย่างนี้
ผมไปเรียนอาหารไทยก่อนผมบอกเลยว่าครูใหญ่ที่โรงเรียนที่สอนนะบอกว่า เป็นเชฟไม่ได้หรอกเพราะว่าบ้านเราเป็นบ้านคนจีนนะครับผมไม่เคยกินกะปิไม่กินน้ำปลาอะไรพวกนี้มันไม่เคยกินไงแล้วพอไปทำอาหารไทยมันแบบมันเหมือนมันไม่เข้ากับเราแต่พวกผัดผักบุ้งอะไรนี่โอ้โหโคตรเซียนเลยนะแต่แบบอย่าตำน้ำพริกนะแค่แบบ
อืม
มันไม่อร่อยมันทำไงก็ไม่อร่อยผมเข้าใจนะที่เขาด่าเพราะว่ามันไม่อร่อยจริงๆครับมัน ไม่มีแววจริงแม่งแย่จริงๆไม่งั้นเขาคงไม่ออกปากด่าหรอกต้มข่าไก่กูใช้เวลาทำตั้งแต่เที่ยง
อืม
ถึง4 โมงเย็นนะแม่งนานไปละ
โอ
ทำไงแม่งก็ไม่เข้ารสสักทีแม่งรสชาติให้อะไรของเขาเนี่ยอาหารจีนที่ผมไปได้มาจากฮ่องกง
้ อ๋อคือเป็นไปเรียนที่ฮ่องกง
เพราะผมตัดสินใจ ใช่การสอนอาหารจีนไม่มีโรงเรียนสอนอาหารจีนในเมืองไทยอาหารจีนก่อนคุณจะเป็นได้คุณต้องเข้าไปเป็นเบ๊เขาอะก็เหมือนหนังจีนจริงๆอะมันก็มาจากชีวิตจริงแหละแม่งไปน้ำชาไป
อ่า
อะไรอย่างนั้นนะ
เข้าใจได้
ครับมันก็เลยไม่มีพอมันไม่มีเนี่ยเราก็ต้องหาทางที่ลัดที่สุดคือต้องไปหาต้นตอมาเลยดีกว่า ครั้งแรกเลยที่ไปฮ่องกงแล้วได้กินห่านย่างส่วนน่องครั้งแรกเลยแล้วร้านนั้นอ่ะมันเป็นร้านที่ไม่ตัดไขมันทิ้งพอมันไม่ตัดไขมันทิ้งเนี่ยกัดไปแล้วแบบมันโพละ
มันแตก
มันแตกในปากแล้วกินกับข้าวมันเป็นอะไรที่แบบโอ้โหแบบแม่งฝันจนถึงทุกวันนี้ เมนูนะครับที่เป็นตัวชูโรงเนี่ยมันมีหลายหมวดหมู่เป็นหมวดบาร์บีคิวก็คือจะเป็นหมูแดงเป็ดย่างหมูกรอบ ไก่ซีอิ๊วอันนี้ top ละแล้วก็จะเป็นหมวดผัดหมวดผัดก็จะเป็นพวกอาหารผัดต่างๆพวกข้าวผัดผัดผักแล้วก็จะเป็นพวกหมวดตุ๋นละหมวดพวกจักรพรรดิแล้วพวกนี้แต่ถ้าเป็นเมนูเด็ดจริงๆเลยเนี่ยผมขอเลยหมูแดงเป็ดย่างหมูกรอบเนี่ย
อย่างแรกเลยเข้ามาสะดุดตามากเตา
เตาครับ
เตาใหญ่มากอันนี้คือเตาอะไรอะคะ
อันนี้เป็นเตาถ้าเป็นคนบ้านเราเรียกว่าเตาเซี่ยงไฮ้ครับแต่ว่าที่นู่นเขาเรียกว่าเตาวอกมันจะไม่เหมือนเตาครับธรรมดาของบ้านเราเพราะว่ามันทำจากอิฐก่อขึ้นมากันไฟ
เตา
แล้วก็มีข้างล่างจะมีมอเตอร์หอยโข่งตัวหนึ่งคอยดันลม
ค่ะ
เพื่อจะให้แก๊สมันแรงขึ้นถ้าเปิดมาเต็มๆก็จะสูงประมาณนี้แก๊ส
ใช้งานยากไหมคะนี่
ยากครับยากมากเพราะว่ามันมีเรื่องของวีดบึ้มด้วยถ้าเราปรับลมปรับอะไรไม่สัมพันธ์เนี่ยมันจะมีเสียงวีดแล้วก็
โอ
กระทะลอยขึ้นมา
้ และอันนี้เตาต่างจากเตาปกติยังไงคะ
ความแรงครับความแรงของไฟ
อันนี้แรงกว่า
ใช่ครับเตาแรกที่ผมซื้อเขาเรียกเตาจีนไฟมันก็แรง แรงแรงกว่า ไอหนาทนนะครับไอ
อ่าฮะ
เตาไทยอะแต่ว่าเตาเนี้ยที่ใช้อยู่ที่ร้านเนี่ย มันจะแรงขึ้นไปแบบ top tier ละ
อืม
มันไม่มีแรงกว่านี้แล้วครับถ้าแรงกว่านี้ก็คือแบบเครื่องบินเจ็ต
เชฟสาธิตให้ดูได้ไหมคะว่าพี่ทำยังไง
ได้ครับ
หนูกลัว ให้หนูเดี๋ยว มันร้อนมากเลยค่ะ
ครับมันก็จะแรงประมาณนี้ครับไม่ถึงนาทีอย่างเงี้ยน้ำก็เดือดเต็มที่แล้วเวลาถ้าเราจะต้มจะอะไร
อ่า โอ้แต่นั้นเพิ่งสังเกตเหมือนกันว่ากระทะนี่ก็คือแบบใหญ่แล้วก็ก้นลึกพอสมควรอันนี้ก็คือเป็นหัวใจหลักของอาหารจีนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับใช่
ทำไมต้องเลือกก้นลึกขนาดนี้ด้วยอะคะแบบกระทะ
มันสามารถใช้งานได้หลากหลายครับผัดได้ต้มได้ในปริมาณเยอะผัดเยอะๆก็มันก็เอาอยู่ในกระทะ
ค่ะ
เพราะว่าหัวใจของอาหารจีนคือไฟและน้ำมันใช่มันเป็นศิลปะของไฟกับน้ำมันไฟพอดีน้ำมันพอดีอาหารออกมาดี
อืม คืออาหารจีนทุกจานคือต้องแบบใช้อาศัยความแรงของไฟความแรงของเตา
ไม่เสมอไปแต่ว่ามันจะเป็นอาหารจีนมันเป็น fast cook ไงยิ่งไฟแรงผัดเร็ว skill ดี
ค่ะ
อาหารก็ออกมาแบบสวยงามสดกรอบวัตถุดิบไม่สุกจนเกินไปอะไรเงี้ยน้ำไม่เจิ่งนองอะไรเงี้ยมันก็มีหลายๆอย่าง
แล้ววันนี้เมนูที่เชฟปิ่นจะทำนี่คือเมนูอะไรคะ
เดี๋ยวเมนูแรกผมจัดให้ก่อนเลย ข้าวผัดเลย
เสน่ห์ของข้าวผัดจีนนี่คือ
ความหอม
ความหอม
ใช่ครับรสชาติมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกมันก็มีเกลือมีอะไรพวกนี้แต่ว่ามันอยู่ที่ความหอมจริงๆมันเป็นเมนูสอบเมนูแรกเลยที่ผมจะได้ขึ้นผัดอ่ะเพราะว่าข้าวผัดอ่ะมันไม่มีวัตถุดิบแฟนซีให้คุณซ่อนฝีมือของคุณไว้ไงมันมีแค่ตัวเชฟไฟกระทะแล้วก็
อืม อืมอืม
skill ของตัวเองมันมีแค่นั้นจริงๆฝีมือคุณดีไม่ดีมันแบบมันฟ้องเลยอ่ะมันฟ้อง
แล้วข้าวผัดที่ดีของพี่นี่คือต้องเป็นยังไงคะ
ต้องข้าวมีความแข็งนิดๆมีกลิ่นหอมมีความร่วนไม่แฉะแล้วก็รสชาติเนี่ยแล้วแต่อันนี้แล้วแต่คนชอบแล้วบางคนชอบข้าวผัดมีรสชาติส่วนตัวผมชอบข้าวผัดที่แบบมันจืดหน่อยเพราะว่ามันคนจีนเขากินข้าวผัดกับข้าว
อ่าค่ะ
เนาะมันก็จะรสก็จะอ่อนกว่าข้าวผัดที่เรากินเป็นข้าวผัดหมูข้าวผัดไก่อะไรเงี้ยอาหารจานเดียวครับ
อ่าเห็นตอนแรกบอกว่าร้านพี่ปิ่นนี้แบบว่าตามใจคนกิน
อืม
ไม่ใส่ผักได้ไหมคะ
ได้ครับไม่ใส่ผักไม่ใส่ไข่
เยี่ยมเลย
ไม่อะไรเงี้ยคือขอให้บอกว่าอยากจะได้แบบไหนก็แจ้งมา
ค่ะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะกับข้าวผัดสไตล์พี่ปิ่นนะคะเป็นสไตล์แบบจีนแท้ๆเลยเนาะก็เมื่อกี้ตื่นเต้นมากเพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่พี่ปิ่นใช้เตาค่ะคือมันมีความร้อนอย่างแรกเลยคือร้อน
สูงมาก
ร้อนสูงมากควันแรงมากและอีกอย่างหนึ่งคือลีลาการทำพี่ปิ่นอะถ้าสังเกตที่เข่านะคะพี่ปิ่นเขาจะใช้ในการเขาเรียกว่าอะไร control
control ไฟใช่ครับ
เตาตลอดเวลาใช่แล้วทุกอย่างก็คือเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วทุกอย่างที่พี่ปิ่นแบบว่าหยิบมาใส่ใส่ใส่ทุกอย่างยังไม่ถึง10 นาทีเลยค่ะเอาจริงๆการแบบเขาเรียกว่าอะไรอะกระดกกระทะหรือว่าการใช้กระทะค่ะมันสำคัญยังไงกับการที่แบบทำข้าวผัดจานเนี้ย
มันคือหัวใจหลักเลยมันคือเครื่องปรุงอย่างหนึ่งเลยก็ได้นะการกระดกกระทะเพราะว่ามันช่วยทำให้ข้าวอ่ะไม่ไหม้แล้วก็ไอการกระดกเนี่ยมันทำให้ ข้าวมันกินควันควันที่ขึ้นมามันม้วนม้วนอยู่ในกระทะข้าวก็จะหอมเพราะว่ากลิ่นมันไม่ได้มาจากไฟกลิ่นมาจากควันแค่ควันมันเกิดจากไฟเฉยๆ
แล้ว ค่ะ วันหนึ่งพี่ฝึกฝนกี่ชั่วโมงคะแบบ
นานครับผมฝึกเยอะมากผมไม่ได้นับเป็นชั่วโมงผมบางทีนับเป็นเซตอะไรเงี้ยวันหนึ่งต้องมีแบบเกือบหมื่นอะมันอาจจะดูเวอร์นะแต่ว่าเกือบหมื่นจริงๆเพราะแต่ตอนนั้นเราไม่ได้มีแบบเราไม่มีเตา
ค่ะ ค่ะ
เราเอาไอ้ถังขยะอะดำๆอะ
อ่าฮะ
แล้วก็ใส่น้ำให้มันเต็มมันจะหนักใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วก็เอากระทะวางมันก็จะเป็นพอจะเป็นแบบเหมือนหัวเตาได้ก็ถูไปดิเพิ่มมันกระดกได้นะครับ
ค่ะ
หมดข้าวสารไปเป็นกระสอบนะเพราะมันกระเด็นออกไปหมดอะไรเงี้ย วัตถุดิบเนี่ยหลักเลยเราของจีนเรารู้กันอยู่แล้วเราต้องไปไชน่าทาวน์เยาวราช เนาะมีครบทุกอย่างที่เราต้องการเพราะว่าพวกนี้มันเป็นของนำเข้าที่ร้านเนี่ยเราพยายามจะใช้ซีอิ๊วหรือว่า น้ำมันหอยเครื่องปรุงต่างๆเนี่ยเราพยายามจะใช้ของที่ฮ่องกงเพราะเราต้องการ
ได้ค่ะ นี่ไง
รสชาติ original จริงๆแพงหน่อยแต่ว่ามันได้รสชาติตามนั้นก็โอเค
ได้
ตอนนี้เราอยู่ในเยาวราชซอย6ครับหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าตลาดเก่ามาย้ายจากฝั่งนู้นมาอยู่ฝั่งนี้ร้านแรกเป็นร้านเก่าแก่เลยครับขายส่งให้หลายร้านอาหารมา
ปกติพี่ก็ลงร้านเองตลอด
ใช่ครับต้องลงซื้อของเองนี่เลยครับ ร้านนี้ สวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับ ซื้อเครื่องปรุงรสประมาณสัก 90% ของที่ร้านครับจะมาจากที่ร้านนี้ซิมครับขอแบะแซ12กระปุกครับ
ใช้แบบแซด้วยเหรอ
ใช่ครับแบะแซเอาไว้ทำเป็ดครับ มันจะเอาไว้ละลายแล้วก็ไปใช้เคลือบหนังเป็ดเป็ดย่างให้มันกรอบ แล้วก็ใช้ทำซอสทำอะไรบางอย่างที่ให้มันข้นเหนียวได้
อันนี้อะไรครับพี่
อันนี้มันเป็นผงเครื่องเทศครับคล้ายๆผงพะโล้แต่ว่ามันมีส่วนผสมเยอะกว่า ประมาณสัก13อย่างเดี๋ยวต่อไปเราจะไปร้านของแห้ง ร้านนี้เป็นร้านขายของแห้งพวกกระเพาะปลาเป๋าฮื้อ รังนกอะไรเงี้ยผมซื้อที่ร้านนี้เป็นหลักร้านนี้ทำดีนะทำเองแล้วแบบสะอาดเห็นอย่างนี้นี่คือโลนึงแบบ 50,000 60,000 70,000 เลยนะเหมือนร้านเพชรกับร้านทองเลยอะแต่แค่มันเปลี่ยนรูปแบบจากเพชรทองไปเป็นของแห้งวันนี้มาดูตัวกระเพาะปลาด้วยครับแล้วก็กังป่วย
กังป่วยคือ
กังป่วยคือหอยเชลล์แห้งครับ
ใหญ่มาก
นี่ครับ
โอ้โหพี่บินเอามาโชว์กล้องหน่อยพี่
อย่างนี้ก็โลนึงก็ประมาณสัก ต้องมี 4-5 หมื่นขึ้นประมาณนี้ โลนึงก็มี6ชิ้น ก็ตกตัวละหมื่นต้นทุนหมื่นโดยประมาณสิ่งที่ผมใส่ใจจริงๆเลยเนี่ยคุณภาพวัตถุดิบก็คือคุณภาพอะใส่ใจในคุณภาพผมไม่คือมันเยอะครับมันไม่สามารถอธิบายมาเป็นอย่างๆได้อย่างหมูเนี้ยสิ่งที่ผมสนใจเกี่ยวกับหมูที่จะมาทำหมูแดงคือไขมันดีไหมมีไขมันเดินตั้งแต่ตรงกลางไล่ทั้งเส้นไหมหรือว่าแห้งมีแต่เนื้อคือมันละเอียดมากมันเจาะเป็นอย่างๆเลยถ้าพูดรวมๆก็คือคุณภาพอะ
พี่ไปร้านไหนต่อนะ
มาร้านนี้ครับง่วนศูนย์พริกไทยตามือที่1เพราะว่าร้านนี้ expert ที่สุดแล้วในเรื่องเครื่องเทศนี่ อาจจะไม่ค่อยคุ้นกัน อบเชย
ใหญ่ไปเปล่า
ใช่ครับมันจะมีอบเชยแบบนี้ใช่ไหมกับ
เอาเชยใส่พะโล้อ่ะผมเคยเห็นแค่เนี้ยยาวสุดอ่ะ
นี่ โอ้ที่ร้านก็จะชอบใช้นี่ตัวนี้อย่างที่บอกว่ากลิ่นหลายๆอย่างที่ลูกค้าหรือใครสงสัยว่าเอ๊ะทำไมอาหารที่ร้านเนี่ยกลิ่นหรือรสชาติมันถึงไม่เหมือนร้านอาหารจีนในเมืองไทยเพราะวัตถุดิบที่เราใช้
นี่คือเบื้องลึกเบื้องหลัง
ใช่ใช่นี่คือเบื้องลึกเบื้องหลัง
และเมนูต่อไปของพี่ปิ่นคือ
หมูผัดน้ำมันหอยครับ
หมูผัดน้ำมันหอย
ใช่ดูง่ายๆนะดูชื่อแบบง่ายๆมากแต่อร่อยนะเป็นเมนูที่แบบคนชอบ
ได้ ก็เสร็จไปแล้วนะคะกับเมนูที่3นะคะหมูผัดน้ำมันหอย
น้ำมันหอยใช่ครับ
ถูกไหมยากไหมคะ
ไม่ยากครับไม่ยากจริงๆก็ไม่ยากแต่ขั้นตอนมันเยอะเฉยๆเครื่องปรุงมันเยอะหน่อยแต่ว่ามัน
ใช่เห็นเครื่องปรุงมันเยอะน่ากินมากเดี๋ยวเราไปที่โต๊ะแล้วเราไปกินกันเลยดีกว่าหิวแล้ว
เดี๋ยวผมตามออกไปขอ มีเซอร์ไพรส์เล็กน้อย
อุ๊ยสะพ้ายเหรอคะพี่
มีเซอร์ไพรส์
ได้ค่ะพี่
ไม่ได้เรื่องได้ราว
แป๊กแล้วแป๊กอีก เสน่ห์ของร้าน The Moon นี่คืออะไรอะคะ
ข้อที่หนึ่งเลยครับมันอร่อยข้อที่สองคือมันง่ายครับมันเป็นอะไรที่เข้าถึงง่าย มัน friendly มากที่สามคือเรา custom ได้
Custom
custom เมนูได้ครั้งแรกที่ลูกค้าเดินเข้ามาลูกค้าบอกว่าไอ้เมนูมันเฮ้ยเมนูนี้มันเค็มไปนะ พี่ชอบนะแต่พี่อยากให้มันจืดกว่านี้เราก็จะจำละสมมติคุณ
ค่ะ
A เฮ้ยไม่ชอบเค็ม เราก็จะ custom ให้ครั้งหน้าเขากลับมา เราก็จะทำให้เขาแบบที่เขาชอบเสน่ห์ของมันคือเราสามารถ custom อาหารได้ด้วยเพราะว่าเราเป็นเชฟคนเดียวไงเราสามารถทำให้ลูกค้าเท่าที่เขาต้องการได้จริง
โอ้โหออกมาเหมือนตัดคิวไว้
ๆนี่ครับ
ว้าวและนี่ก็คือเซอร์ไพรส์ของเชฟปิ่นใช่ไหมคะอันนี้คือเมนูอะไรคะ
ใช่ครับ เป็ดย่างสไตล์ฮ่องกง
เป็ดย่างสไตล์ฮ่องกงแตกต่างจากที่อื่นยังไงคะ
หนังครับหนังความกรอบของเราเนี่ยทำได้เทียบเท่ากับที่ฮ่องกง
ว้าอันนี้ก็คือเราสามารถดูได้ด้วยตาเปล่านะคะว่ามันค่อนข้างจะกรอบอยู่พอสมควร
กรอบครับ
ค่ะอันนี้คือถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ของร้านนี้เลยใช่ไหมคะ
เป็นหนึ่งในไฮไลท์ใช่ครับหนึ่งในไฮไล้ท์
โอ แล้วมีไฮไลท์อื่นอะไรอีกที่เชฟอยากแนะนำไหมคะ
ที่คน นิยมที่สุดนะครับนอกจากเป็ดก็จะเป็นหมูแดง
เดี๋ยวก่อนกินถามก่อนหมูแดงอันนี้มีจุดเด่นอะไร
จุดเด่นลองกินดูก่อน
นั่นแหละนั่นแหละ
ผมเลือกชิ้นหัวหัวให้
โอ๊ยขอบคุณค่ะ ได้
กินเถอะ
อืม นุ่มมากเลยอ่ะ
จริงๆส่วนเนี้ยเนื้อมันจะมีความนุ่มและกรอบนิดๆ
อืม
ใช่ครับ
คือผิวด้านนอกกรอบแล้วก็นุ่มซอสหอมมากเข้มข้นมากซอสนี้
ใช่ครับ
เป็นซอสอะไรคะ
เป็นน้ำที่ย่างหมูครับที่ออกมาจากหมูเราก็เอากลับมาราดเขา
อืม อืม
เพื่อเติมให้รสชาติเขาเข้มขึ้น
แล้วส่วนเมื่อกี้ที่เชฟตักให้กินอ่ะมันเป็นส่วนมันอ่ะคือกัดไปแล้วมันแบบกรึบดีมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่ครับมันจะเป็นหนึ่งสันคอหนึ่งก้อนอ่ะมันจะมีชิ้นเนี้ยอยู่ชิ้นหนึ่งจริงๆอันนี้ต้องเก็บไว้ให้เพราะว่าทุกเช้าอ่ะจะมีคนจองส่วนเนี้ยไว้ก่อนทุกวัน
จองหนึ่งที่ ไม่มีใช่ไหม
วัน วันละเส้นไม่มีแล้วมันจะถูกตัดออกมาแล้วหมดแล้วหมดแล้วมันจะมีแค่
หมดแล้วเหรอ <laughs>
สันคอหนึ่งก้อนมันจะมีเส้นเดียวก็จะมีคนจองใช่ครับตอนเช้า
หรอก็คือถ้านุ่นจะสั่งกลับบ้านไม่มีแล้ว
มีก็เป็นส่วนสันคอเหมือนกันแต่อาจจะตรงคัดนี้ไม่มีแล้ว
ต่อไปอาหารหัวใจหลักของอาหารจีนข้าวผัด
ข้าวผัดใช่ครับ
ได้งั้นเดี๋ยวนนท์จะเริ่ม กินเลยนะคะขออนุญาต กินข้าวผัด หอมอันนี้หอมกระทะมากเลยค่ะ อืม อร่อยมากอ่ะ คือตอนที่เห็นเชฟทำอะค่ะ เห็นว่าเชฟใส่น้ำมันเข้าไปในกระทะก่อนแต่น้ำมันตรงนั้นอะเชฟก็เทออก
ใช่ครับ
มันเลยทำให้แบบข้าวผัดมันไม่ได้มันจนเกินไปแต่น้ำมันก็เคลือบข้าว
ใช่ใช่ครับ
ทุกเม็ดอร่อยมากคืออาหารเสน่ห์ของอาหารจีนคือตรงนี้ค่ะเพราะว่ามันมีความแห้งแต่ก็เคลือบข้าวทุกเม็ดเหมือนกันการทำอาหารของพี่ปิ่นนะคะมันเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตพี่มั่ง
ใช่ครับ มันเกิดใหม่ดีกว่าครับมันชีวิตมันได้เริ่มต้นใหม่จริงๆเพราะว่าตอนจริงๆตอนตีกอล์ฟอะมันไม่ได้มีความสุขขนาดนี้ตอนเช้ามันยังต้องแบบแซะๆตัวเองนิดนึงอะขึ้นจากที่นอนเพื่อไปซ้อมแต่ทำอาหารนี่แบบ เฮ้ยเฮ้ย อย่างเงี้ยไม่รู้ว่าพูดยังไงมันคือชีวิตเลยดีกว่านะตอนนี้นะครับเหมือนตอนนั้นนะที่เราตีกอล์ฟเราทุ่มเทให้กับกอล์ฟ100%นี่ก็เหมือนกันพอเราทำร้านอาหารเราก็ทุ่มเทให้มัน100%เหมือนกันโดยที่ไม่ได้เผื่อเลยถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้ร้านจะเจ๊งผมก็ไม่มีทางไปต่อละผมก็จะเปลี่ยนอาชีพไปเลยเต็มที่แล้วอ่ะมันคือชีวิตของเราแล้วแล้วค่อยไปหาทางใหม่
เดี๋ยวจะมาลองดูนะคะว่ากัดไปมันจะโพะอย่างที่พี่ปิ่นบอกหรือเปล่า
โละ ระวังกัดช้อนอ่ะเสียงจะดังแก้ง
อ๋อเหรอดังแล้วเหรอคะ
ก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ โกรธอะไรวะเนี่ย
อร่อย อร่อยจริงๆคือ เขาเรียกอะไรน้ำมันในตัวเป็ดอ่ะ
ใช่ครับ
มันแตกออกมาในปากจริงอะพี่ทุกอย่างในนี้อร่อยขนาดนี้คุณภาพดีขนาดนี้อยากรู้เลยค่ะว่าราคาอย่างเช่นเป็ดอะค่ะนี่เท่าไหร่คะ
อย่างเป็ดจานเนี้ยครับครึ่งตัวอยู่ที่700 บาท
อืม
หมูแดงเนี่ย ที่หั่นมาเนี่ยเป็นไซส์ M จะ380
คือมันใหญ่มากนะแต่ว่าราคานี่แบบไม่ได้แรงขนาดนั้นเลยอะ นึกว่าแบบค่อนข้างคุ้มมากแล้วถ้าสมมติว่ามีคนที่แบบอยากเข้ามาแบบกินอาหารแบบจานเดียวราคาแบบเบาๆมี
ข้าวหมูแดง
ข้าวหมูแดง
ข้าวหมูแดงใส่ไข่ดาวก็150 บาทอย่างข้าวผัดไข่ก็ได้ครับ120
ทุกคนที่มาแบบ ค่ะ
บาท เงี้ยที่
อืม
ลูกค้าจะฮิตๆหน่อยก็ข้าวผัดไข่จานนึงหมูแดง ไซส์เล็กเนี่ยพอกินก็มีความสุขแล้วอร่อยแล้ว
อันนี้คือจานนี้120เหรอคะ
ใช่ครับใช่
เฮ้ยมันใหญ่มากอะวันนี้ก็ขอบคุณประสบการณ์ที่ให้นุ่นไปดูในครัวของร้านอาหารจีนนะคะคือตื่นเต้นมากๆแล้วก็ยิ่งใหญ่อลังการมากร้อนมากด้วยเหมือนกัน
ขอบคุณครับ ร้อนร้อนครับร้อน
เข้าใจเลยว่าทำไมแบบพี่ปิ่นถึงแบบเหงื่อแบบตัวแดงตลอดเวลาใช่ก็ขอบคุณพี่ปิ่นวันนี้มากๆนะคะที่มอบประสบการณ์ที่มีค่าให้ก็เดี๋ยวร้านต่อไปนุ่นจะไปที่ไหนนะคะก็อย่าลืมฝากติดตามกันด้วยนะคะฝากกดไลค์กด
เหงื่อแตกตลอดเวลาใช่ ครับขอบพระคุณครับ
Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่อง Sauce เรื่องราวกินได้ด้วยนะคะแล้วก็ บ๊ายบายไว้เจอกันเทปหน้าค่ะ